I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
อุลาวุก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วสามวันเล่นครั้งอ่ะ
มันเขาสิมักอ้วนเขาก็มักคือเก่าล่ะพี่น้องอย่าไปใส่ใจนะคะกินไปเลยความสุขคือการกิน
นี่ ครับ
อืม
ครับเต็ง
อารมณ์แบบนี้
เต็งหน้าดิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> เดี๋ยวออกมาหาพี่ด้วยนะพี่คิดถึง โอเคไหมโอเค อามิโนโมโตะโมโนกาโตริ ได้ยินไหม ออกมาหาพี่ด้วยนะ
อ้าวอยากมีเพื่อนแล้วเหรอ
ฮะ
อยากมีเพื่อนเล่นแล้วเหรอ
อ้าวทำไมพี่
อ๋อเพิ่งเพิ่งเห็นค่าเหรอ
พี่เป็นแฟน เห็นค่าตอนไหน
เพิ่งเห็นค่าเหรอ
ทำไมพี่ทำผิดตรงไหน
ตะกี้ยังให้ห้าบาทอยู่เลยตอนนี้จะมาให้สามพันไม่ได้นะ
เฮ้ย รักนะสามพัน ที่รัก
ตอนมีบรักษา
ตอนมีคือบ
มาควายควายอย่าง
รักษา
ตอน
มาควายควายยัง
ยามน้องเบิดใจ อายทิมน้องแล้วไอ้มีผู้ใหม่
ปะมือแจม เอาเนาะเอาเอามาเยี่ยว
มาเยี่ยว
สวัสดีครับ
เชิญเชิญมาเยี่ยว
สวัสดีสามพันเจ็ดร้อยอย่าเพิ่งเข้าพี่เก็บเพิ่งเข้าห้องน้ำเอาไม่ใช่
ทำไมอ่ะเข้าได้ไม่มีใครอยู่
เอาเหรอ
อืม
อ่ะแล้วโทรศัพท์พี่อยู่ไหนอ่ะ เนาะ โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ถือถือเองมาท่ามคนอื่น
พี่เปิดเพลงอยู่นะโทรศัพท์หายไป
ถือเองมาท่ามคนอื่น
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาดิดิ
สวัสดีครับ
ไม่รู้คนสิ
สวัสดีที่เข้ามา
ไม่รู้
คือวุ่นวายมากวุ่นวายหนึ่งเดิน
โทรศัพท์อยู่ไหน
เดินเข้าบ้านสิบรอบแล้วมาตามครูใช่ไหม
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
โอ้ยมาสีทำไม
โทรศัพท์อยู่ไหน
เอาไปไว้ไหนเลยอยู่
แล้วอยู่ไหน
คนขี้หลงขี้ลืม
โทรดิ
นี่แหละ พี่จอยเขาเป็นคนแบบนี้ไง เขาลืมพอเขาเจอของใหม่เขาก็ลืมของเก่า
พอ พอได้อะไรแล้วลืมอีกสิ่งจับอีกสิ่ง
เออ
โอ้ยหาพูด
เรื่องจริง
ไอ้ตั้งตัวแล้วเว้ย
มาเร็วแจมสวัสดีพี่แชมป์
พี่แชมป์พี่แชมป์
พี่แชมป์เมียหก
พี่แจมไปกันใหญ่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชายคาเหรอ
ไม่ใช่พี่จอยใจค่ะ
เด้ใช่ค่ะพี่
เออพี่จอยหลอกไปใจค้าไม่ใช่แชมป์
ไปแจมไปกันไหน
ไม่ได้ ไปกันเถอะ
บ๊ายบาย
ดีเดี๋ยว
หน้ามึง
ได้รับภารกิจไหมไม่ไม่ไม่
ไม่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 
กดได้ยัง กดออกอืม
โอจิบหัวเดียว
อันนี้บ้านพี่จอยก็เหมือนบ้านพี่เชมนะครับปกติ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บ้านพี่จอยเหมือนบ้านพี่เลยครับ แต่ว่าผมรอพี่อยู่นะพี่จอย
จะออกไปแล้ว
วันนี้วันพระกินไม่ได้เดี๋ยวพี่ข้อก่อน
เออว่ะ จะมาเปิดตู้เย็นเนี่ยไม่มีอะไรเลย
หนูอดหัวมาได้ไหมเมื่อกี้
ชงมันสักที่
จะมาพี่แล้ว
เออ
ได้ได้
เอาวาย
เอาไว้ว่ามีแก้ววายสอง
เอาไว้เหรอ
วาย
อันนะอยู่บนสุด
ต้องปีนไหม
ปีนปีน
บ้านบ้านจะได้ใจสามล้านวิวแล้วครับยินดีเลยครับเดี๋ยวเพลงหนูก็หนูอ่ะจะหนูตั้งใจทำเพลงนี้มากเลยหนูไม่หนูจะตั้งใจร้องเพลงนี้คือเพลงของหนูอ่ะ
ลองดู ปิดเสียงด้วยปิดแล้วไม่พลาดปิดแล้ว
นี่ค่ะเป็นเพลงนี้นะคะหนูตั้งใจอีหลีอยากให้ทุกคนได้ยิน
เขาน่าจะโทรมา โทรมานี่ มีสายไม่ได้รับหรือเปล่า
เพลงนี้นะคะเพลงที่หัว
มาแล้วมามา
ลำบากยาก
ยา เย็น
เอามาเพลงจะหยุด
เย็น โอ้ดาว
อะไร
เพลงมันจะหยุด
แพ ง
อะไรว่า
พอกับแม่
เอาละครับมาเพลง
ไปเปิดเครื่องอื่นนะ
คือสีได้
ใช่ได้ไหม
อะไรนะคะไม่อันนี้หนูจะออกสามร้อยอันนี้ บ้านบ้านสามล้านวิวไม่อันนี้เพลงนี้จะออกแล้ว
เอาพี่เบสไอเบสทำลองมาดิ
ให้พี่ตั้งใจฟังใหม่
เบสจะมา
เอาละครับมา
มั่วตาย อะไร
บากยากเย็น
โทรศัพท์
อดเอาไว้เด้อคำแพง
โทรศัพท์ ทุกคนโทรศัพท์อยู่ไหน
เอามา
โทรศัพท์
เอามา
โทรศัพท์
หนูคออยู่หนู โอเค
โทรศัพท์อยู่
เอฟ ซี ก็เลยไม่ได้ฟังหนูร้องเลย มาหากวนคนนั้นคนนี้
คุณอะไรโทรศัพท์นี่เอาไปโน่น มันเพลงมันไม่ได้ยิน
ลำบา
มันสะดุดอยู่
กยากเย็น อดเอาไว้ โอ๊ยหนูไม่มีถอดกางเกงถอดกางเกงกูอ่ะ
เอาดีๆ
ฟังเพลงหนูก่อนทุกคน
ม่วน
เมนเมนจริงเมน
เอ็นนี่
เมนเมน
เล่ตังกางเกงมันในเบียร์อยู่ในเปล่าเพลง
ลำบากยากเย็น
จริงเด้
อดเอาไว้เด้อคำแพง พ่อกับแม่
เดี๋ยว
เบิดเดียวเบิดแฮง ก็สิได้
ทำไรเบส ทำไรเบส โทรหาพี่นี่ เบสโทรหาพี่นี่แล้ว มัวว่าเผื่อน
โทษอะไร
เอามาดูไม่ให้ให้เขาดูว่าเบสเบสโทรหาพี่เนทุกคน
เดี๋ยวยัง อุ้ย ครับใช่ไหม
อุ้ย ขอบคุณครับ
แล้วไม่ต้องมา
ตด
ทำไมเขามาตด
มาเฮ็ดงานอยู่ในเมือง
มันต้องตดแต่มันให้ลมตลอดเลยไม่อยากลมตด
แม้งานหนักงานเบาต้อง
ไม่อยู่เลย
สู้เพื่อฝันของพ่อกับแม่
เพื่อฝันของพ่อ
วันนี้มีขนมจีนนะ
เอาดีๆเอาดีๆโทรศัพท์อยู่ไหน
ซื้อขนมจีนไว้แล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไปซื้อขนมจีนไว้แล้วแล้วมันล้างจานปุ้มไปแต่มันไม่มีอะ
เออ
ไม่ใช่โดนน้องเอาเสื้อลงมา
ทำไมมันกินแบบ ใครก็เทไวน์เต็มแก้ววันนี้อ่ะใช่ไหม
อะไรแล้วก็กินเรื่อยๆมันไม่มันกี่ร้อยกินเบา
ว่าเลยเลย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เย็นไง
เอาใหม่หนูก็เลยไม่ฟังเพลงจบเลย
ๆเย็นกินให้หมดเลยมันมันมันเบา
เนี่ย ลำบากยากเย็น
ยัง
อดเอาไว้เด้อคำแพง พ่อกับแม่เบิดเหนียวเบิดแหงเพื่อสิได้พังพาเจ้า
เบสโทรไม่หยุดเลย
ทางหน้าต้องเจออีหยังให้เจ้าฟังคำพ่อแม่เว้า
จุดด้วยนะ
สู่เอา เด้อนางเอ๋
ไม่กินมั่งไม่เอา
ลดน้ำหนักไม่ใช่ อ่ะน้องน้องบอกน้องลดน้ำหนัก
จากแดนอีสานมาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุง แม้เงินเอาต้องคุ้ม
ไอ้อ้วน
สู้เพื่อฝันของพ่อกับแม่
บอกว่าหิว
ลำบากปานใด
ให้ใครกินอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เร็วๆมาเร็วมาแล้ว
อะไรมาแล้ว ปล่อยผ่านใช่ค่ะ
ไป
มันไม่ได้ทานเลย
ลงเลยเดินทางต่อ
อย่าใส่ใจแป๊บนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ตอน
เรียนที่ไหน
จนกับวัวบ้านเลยนะ เออยันแม่นาไม่ได้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เร็วๆมาเร็วมาแล้ว
อะไรมาแล้ว ปล่อยผ่านใช่ค่ะ
ไป
มันไม่ได้ทานเลย
ลงเลยเดินทางต่อ
อย่าใส่ใจแป๊บนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ตอน
เรียนที่ไหน
จนกับวัวบ้านเลยนะ เออยันแม่นาไม่ได้
ให้ใครกินอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เร็วๆมาเร็วมาแล้ว
อะไรมาแล้ว ปล่อยผ่านใช่ค่ะ
ไป
มันไม่ได้ทานเลย
ลงเลยเดินทางต่อ
อย่าใส่ใจแป๊บนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ตอน
เรียนที่ไหน
จนกับวัวบ้านเลยนะ เออยันแม่นาไม่ได้
ให้ใครกินอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เร็วๆมาเร็วมาแล้ว
อะไรมาแล้ว ปล่อยผ่านใช่ค่ะ
ไป
มันไม่ได้ทานเลย
ลงเลยเดินทางต่อ
อย่าใส่ใจแป๊บนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ตอน
เรียนที่ไหน
จนกับวัวบ้านเลยนะ เออยันแม่นาไม่ได้
อย่าเผลอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไม่เผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย